มีปัญหาแมลงมาอุดตันรูน้ำอยู่หรือเปล่า วันนี้ปัญหานั้นจะหมดไป ซับแสงวิศวภัณฑ์ Technology for Life สวัสดีครับ ซับแสงรีวิววันนี้ขอเสนอสปริงเกอร์ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้กันกับสปริงเกอร์ใบ A กันแมลงครับ สปริงเกอร์มีเกลียวในสี่หุนมาให้ในตัวครับ สามารถใช้งานร่วมกันกับข้อต่อเกลียวนอกตามขนาดดังกล่าวได้เลย และอย่าลืมใช้เทปพันเกลียวด้วยนะครับ ใบของสปริงเกอร์ใบ A นั้น เมื่อเปิดน้ำใบจะถูกดันออกมาเพื่อจ่ายน้ำครับ และเมื่อปิดน้ำใบของสปริงเกอร์จะปิดกับรูจ่ายน้ำเพื่อป้องกันแมลงที่จะมากินน้ำซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้รูจ่ายน้ำนั้นอุดตันครับ ทดสอบสปริงเกอร์ ลักษณะการจ่ายน้ำของสปริงเกอร์ น้ำจะดันใบสปริงเกอร์ขึ้น และพุ่งออกมาจากทั้งสองทาง ลักษณะน้ำที่จ่ายออกมานั้นคล้ายกันกับใบพัดครับอ๋อ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ เราทดสอบที่ความสูง หนึ่ง เมตร แรงดันที่เราใช้ทดสอบคือ หนึ่ง บาร์ รัศมีการจ่ายน้ำนั้นอยู่ที่ประมาณ สามถึง สามจุดห้า เมตรครับ ปริมาณการจ่ายน้ำ เราจะนำมิเตอร์ก่อนและหลังทดสอบมาเทียบกันนะครับ มินิสปริงเกอร์ใบ A กันแมลงใน หนึ่ง นาทีทำได้ สี่จุดสอง ลิตรต่อนาที คิดเป็นชั่วโมงอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง ลิตรต่อชั่วโมงครับ สรุปผลการทดสอบดังนี้ครับสนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อสอบถามเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นโชว์อยู่นี้ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปดูสินค้าอื่นๆของเราได้ที่ Shopee และ Lazada